เฮ้่ยวสดีครับวันนี้มาพบกันในเกม Battlefield หนึ่งใช่ Granddad fought in the Civil War. Before I left, he told me what it takes to stay alive, but nothing could have prepared me for what I saw. New machines <อ> of war, like the tank, <อ> could sometimes change the battlefield overnight. Luckily, they were mostly on our side. <t> มาถึงพี่แกก็พูดเลย <Mostly. S 2> เออยงังยังไม่หมดโอเคครับก็เป็นเกมเกี่ยวกับยิง ปิ้ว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 สงคำโลกไปกันเลยดีกว่าถ้าเสียงมันดังไปเดี๋ยวผมจะปรับระหว่างเกมนะครับเนื่องจากมันเป็นตาแรกไม่ใช่ตาแรกคลิปแรกก็อาจจะยังมีปัญหารเรื่องเสียงนิดหน่อย แล้วเรื่องเกี่ยวกับศัพท์ของพวกการอาหารผมอาจจะไม่แม่นเท่าไหร่แต่ก็จะพยายามแปลเหมือนเดิมนะครับเราเล่นไปแป่ไปอยู่ละแต่แปลถูกไหมไม่รู้แต่ก็จะแปลเท่าที่จะแปลได้นะครับ เนี่ยจ,จะเป็นเกมเก่าแต่ว่าผมไม่เคยเล่นหรือเคยเล่นไม่เคยอาจจะแบบเคยแตะไว้นิดนึงแล้วก็ไม่ได้เล่นอุ้ยแค่นี้ยังตกใจ ấy. เสียงดังเสียงดังใช้ได้ในซับ ไหนซับผมว่าผมตั้งว่ามีซับแล้วนะมาถึงกระดถ,ถังเลยลวเวลาไปกันแล้วผ่านโคนและเลือดอว่าขับผ่านมาทุกอย่างแล้วอะไรงี้ Why? Oh, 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 oh. She does not like it, you swear? Finch. <coughs> done what before? before. <coughs> mind your business with manners. look after you, yeah? Okay? Right, boys, anh <coughs> cứ ok, mới đọc bên huồng Ok, đây là bài lọc Tụi mùng, แข่งหน้าของเยอรมันเข้าไปแล้วก็ทำลายมันจ้าไปกันตัวแรงไปเอ <c oughs> dfj ทำหน้าที่เตรียม r e l o a ดกสุนรอเดินหน้าเต็มกำลังาเสียงดัง ว้า <Wow. S 2> วเดี๋ยวได้ได้หยุดหยุดกันโฮดอนโฮดอนคือเราว่าเสียงก็ลงมาแล้วแต่โอเคนี่แหละได้ชัวร์มั้งไม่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 ไมไม

อ๋อนี่ไงเนี่ยขับขึ้นละเฮ้ขับรถไปเถอะฉันจะทำหน้าที่เป็นโชเฟอร์นะหยุดก่อนเราต้องรอสัญญาณแล้วค่อยไปเราจะมุ่งหน้าไปยิงตรงญญเฮ้ไป ได้เวลาโชว์แล้วไปขับเองเหรอขับเองเหรอจริงป่ะไปเว้ยไวไปเว้ยระวังข้างหน้าโอ้ขับดีๆขับดีแล้ว ดีที่สุดที่จะดีได้ดูทางด้วยจะได้ยิงไหมนี่เนี่อ๋อติดลมอ๋อถ้าลงโคนมันจะช้าลงเฮ้เรับทราบรู้เรื่องครับนี่สิบพอไหม ยิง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 ไว้บึ้มไปแล้วยิงยิงยิงไหนเพื่อนเราไม่รู้ไม่มีหรอกยิงหมดอ่ะยิงหมดอ่ะอยู่ตรงนี้ได้ได้เลยเราตั้งป้อม นั่นเพื่อนดีกว่ายิงยิงหมดมีอีกไหมมาอีกไหมยิงยิงไข่มันยิงบาสุก้าไปวะนะวายเดี๋ยวมันโดนเราเพื่อนออ้โเพื่อนก็ใจเย็นๆนะอ๋อน,นั่นไม่ใช่เพื่อนนี่นี่เน,นี้ยนี่เนี้ย ไ,ได้เวลาไปต่อวาไม่ใช่ไม่ใช่ไปต่อมีคนมาเพิ่มโบบาโบบาโบบา,บา,บาหมดยัง <im> มันถอยแล้วเยียมมาก <im> ตอนนี้ก็ยึดให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปต่อ <im> <im> ไป ไปต่อจุด B ว้าวปึ๊บนี่ไงน,นี่ไงโดนหมดอะอะไรอะไรอะไรไม่ต้องไม่ต้อง ยิงยาร์เลยระเบิดไต่ไต่ไ,ตไปไปเราต้องไปข้างหน้าโอ้มันยิงโอ,โอ,โอ้ติดติดติดระเบิดใส่กันตุ้มตามดูรู้เรื่องไหมไม่รู้จะสนุกอยู่ว้าวมาดีส่วนยยังไม่หมดอ๋อข้างใน ข้างในอ่ะเอ้โหดูมันขึ้นมายิงนี่ไงนี่ไงมันโดนยิงหลังอยู่มันโดนสะกิดโว้ยระเบิดใครมันยิงวะ เพื่อนยิงเหรอไปพี่แกยืนอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี้ยวันแมนอาร์มี่จัดไปต่อจุด C โว้นี่ไงระวังระเบิดขับ ผู้ขนาดนี้ยิงยิงไปก่อนยิงไปก่อนถอยหรอถอยหรออุ้ยเข้ามาใกล้เกินใกล้เกินหรอมันมันมันหมดแล้วระวัง ซ่อมฮึบปึป๊บปึบแหม่ไหนยังยซ่อมอ๋อนนี้คือซ่อมอยู่โอเคให้ยิงไหวจากไหนอ๋อเห็นละนี่ไงนัดเดียวพอไหวเคลียร์ได้เวลายึด อ๋ตอต้องกดเอกค้างมีคนมาไวยิงโอ้เอาคนข้างหลังไปก่อนโอ้ยไม่ตายได้ไงวะ ขอขอซ่อนก่อนแบบนึงเรารีบอะ่ะนี่ไงชนเลยยังยังไม่พังวิโดนปูพรม,มอายอ่างานงอกตีนตะขาบพังนอไปซ่อมโอ้โอ โอเคยิงรถโอเคไหมโอเคได้เลยโอ้โดนระเบิดเต็มกราฟอ่ะินซ่อมเร็วๆเอ่อโอ เรียบร้อยฟินตายแล้วเอาประแจซ่อมเองเราเองเราซ่อมเองไปไปต่อฟินตุยต้องไปต่อต้องไปทำลายที่ตั้งของอ่าศัตรู ไข่บันยิงโอ้โอ้มองไม่เห็นเอาไปก่อนโอ,โ,อโอ้โอ้ถอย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 ,ถอย,ถอย,ถอยมาตั้งเงินแปบ๊บนึงเยอะเยอะเยอะ มันไม่เห็นอันนั้นก่อนนี่เนี่นี่เน,นี่ยน,นี่เน,นี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยตรงไหนวะฮึบนี่ไงย,ยหนึ่งดอกถับหมดตอนเนี้ยมาระวังระเบิดระเบิด วายสวัสดีสวัสดีนะนี่ยนี่ไงวิลเบิร์ดงานงอกไม่โดนขอญาตนั่งซ่อมก่อนไม่รีบไม่รีบไปต่อหมแลรวมัง มาขนาดนี้เหลืออีกอ่อไปเร็วไปที่ปืนปืนระเบิดใช่ปืนระเบิดโอ้ยระเบิดจริงเคลียร์เคลียร์เคลียร์ช่วงเคลียร์ที่ไหนนี่ไงระเบิด แกสวยเก่งมากไปต่อไปกรอนรถถังคันเดียวถล่มหมดดีจริงๆแล้วทำไมมันเหลือคันเดียวอ่ะทีเนี้ยนี่เงี้ยนี่เงี้ยบึ้มบ้ามแม่ล่ะวายวายวายอย่าความอย่าความอย่าความนะเราตีจากข้างหลังแทนมา ฮ่าฮ่าสวัสดีไม่คิดแต่ซีจะมาทางนี้นี่ไงที่สุดท้ายหรอวายติดถอยก่อนขับรถถังทางพาร์ทพาร์ทนี้ครอบครัวรถไต่ถัง ยิงไวก่อนเผื่อโดนยอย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 จริงยอยเต็มหน้าอุ้ยซ่อมซ่อมเขาบอยเราซ่อมได้เลยยิงสนุกไหมตรงนั้นแปบบ๊บนึงนะเอาไม่ยิงต่อแล้วหรอมา เบิร์ดเราเห็นอะไรเราน,น,นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะโอ้ยโอ์ฮิตเอาไปเลยหนึ่งดอกให้เน้นเน้นไ่เน,น,นะ่ย่เนะไม่เอะเมื่อรอดิบหล่อไว ไหนอะแล้วผมเพิ่งรู้ว่ามีซูมเล่นมาตั้งนาน <c oughs> เด้งเลยมีไหมลงเนินเขา วายยิงผิดอันนี่งไงรถถังสไนเปอร์อยู่ได้แล้วสวยยังมีต่อ,อบื้มเลยบื้มเลยไหนอีก โอ้ยฮีทชนเลยรถมาโอ้ยโอ้ยขวาก็ยิงไม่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 ไม,ไม,ไม่มันยิงเราไม่เข้าแต่นั่นนะ่ะยิงเราเข้าโอ้ยนี่ไงต้องอีกดอกมาดิ ไม่รู้เหมือนกันต้องยิงเท่าไหร่สวยไปต่อชึบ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 หันหน้าก่อนยิงสไนเปอร์นี่ไงนี่ไง้องห้ามสะพานไปหรอ ยาอาเต็มเลยซ้ายขวาหมุนอ่ะจื๊บนั้นไปไหนอะโดนอ่ะจื๊บติดโคนเอามีคนมาซ่อมรอให้ขอบคุณนะตายยังโอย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 ,โอยโจาความ เรียบร้อยเรียบร้อยติดลมติดเรียบร้อยเราติดเอาแล้วมีคนมา เราตายกันหมดไหมระวังข้างหลังโอ้หูด,ดาบเออเอ็ดเวิร์ดโดนหยิบน้องพิราบมาหยิบน้องพิราบเป็นทางเดียวที่เราจะส่งไปได้เราต้องส่งพิราบกลับไปให้ เอ็ดเว์ดปล่อยนกพิราบโอเคนกพิราบเปิดไปก็โดนดิอ๋อมีรูปล่อยแต่จะรอดไงก่อนรอดเหรอฮะเป็นนกเนี่ยนี่ผมเล่นเกมอะไรวะมีเป็นนกด้วย <laughs> băng, khắp điều, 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 điều. băng khắp ngay, băng khắp ngay ôi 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 เอ่อตรงไหนนะเบสิกเหรอไม่ใช่เกมแพดเหรอไม่ใช่ใช้เกมแพดสปินตึ๊ดติดไม่ใช่คีย์บอยดิ้งเดชกคนเนอร์เวีโคลพายล็อต w a s d อัพ ดาวอัพดาวผมไม่มีอัพดาวอ๋ออัพดาวอยู่นี่ไลเลฟโอ้ยยากจังอะมีอัพหรือเปล่าอ้าวปิดทางอีกอน้องกลับมาน้องวนกลับมาก่อนเดี๋ยวภารกิจไม่เสร็จ ยังไงอันนี้หรอเอออันนี้ได้อยู่ชึบชึบชึบบินยากเหมือนกันนะขอละอย่ามีภาร,รกิจที่ต้องบินอะ่ะแล้วต้องบินไปไหนทีเนี้ยสู่ความเมืองวางอันไกลโพ้นนกน้อยวี่ บินนานก้วด้คำสั่งมีคำสั่งยิงใหม่โอ้ต้องยิง 3> 3, 6, 4, พิกัดสามหกสี่สองเตรียมยิงระเบิดปูพม ก็คือถ้ายิงไปก็มีสิทธิ์ที่จะตายแต่ก็เอาพวกมันไปด้วยแต่ถ้าไม่ยิงเลยคือเราตายแน่นอนถึงเวลาแล้วยินดีที่ได้รับใช้นะเรียบร้อยไม่รอดรอระ รอดเราไม่ตายหรือเปล่า,ลานายพลโดนยิงมันโชคดีนะท้าวเซน <c oughs> <c oughs> เงียบปากไปซะแม็กมานัสโอเคเลยเอ็ดเวิร์ดสตาร์ท,เ,รทเครื่องโอ้เครื่องยนต์ไม่ทำงานแล้วน้ำมันรั่วอ๋อหยุดหยุดหยุดไหล พีก่อนมันหยุดแล้วแกจะยืนอยู่ตรงนั้นเฉยๆหรือไงลองใหม่ครับพี่โอ้ยตุ่มตามข้างหน้ามีหมอกมองไม่เห็น มองได้แค่ยีหลาเท่านั้นอย่าทำตัวเป็นพระเอกเลยแค่ทำหน้าที่นะไม่ต้องทำตัวเป็นพระเอก